รายการธรรมบรรยายต่อไปนี้ ขอเสนอผลงานประพันธ์ของอาจารย์วศิน อินทสระ เรื่องพระพุทธบารมีในอดีตซึ่งจัดพิมพ์โดยชมรมกัลยาณธรรม คำอนุโมทนาของผู้ประพันธ์ ชมรมกัลยาณธรรมโดยทันตแพทย์หญิงอัชรากลิ่นสุวรรณผู้เป็นประธานชมรม ได้ขออนุญาตพิมพ์หนังสือเรื่อง พระพุทธบารมีในอดีต ข้าพเจ้าอนุญาตด้วยความยินดียิ่ง เรื่องนี้เดิมทีเดียวข้าพเจ้าเขียนเพื่อลงในวารสารสุภมิตร ของมูลนิธิกิจการส่งเสริมศาสนาและมนุษยธรรมหรือกสม.ของวัดมกุฏกษัตริยารามกรุงเทพซึ่งตั้งขึ้นโดยพระดำริริเริ่มของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชแห่งวัดมกุฏกษัตริยาราม ซึ่งข้าพเจ้าเป็นบรรณาธิการแห่งนิตยสารฉบับนั้นอยู่ ได้เริ่มเขียนลงตั้งแต่เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2540 จัดลงเป็นตอนๆหลายตอน ไปจบลงในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2541 เป็นเวลา1 ปีกับ 5 เดือน เขียนได้5 เรื่องตั้งแต่เรื่องพระเตมีจนถึงเรื่องมโหสถบัณฑิตก็หยุดเขียนไป เพราะมีภาระอื่นอีกมากที่จะต้องทำได้รวบรวมเก็บต้นฉบับไว้ แต่ยังไม่มีโอกาสได้รวมพิมพ์เป็นเล่ม บัดนี้ชมรมกัลยาณธรรมได้มีกุศลฉันทะจัดพิมพ์หนังสือเรื่องนี้ออกเผยแผ่ให้แพร่หลาย ข้าพเจ้าปลื้มใจมากที่ได้เห็นหนังสือนี้ออกสู่สายตาของชาวพุทธอีกครั้งหนึ่ง และอาจจะมีครั้งต่อๆไป น่าอนุโมทนาต่อชมรมกัลยาณธรรมยิ่งนัก พระพุทธบารมีทั้ง10 ประการมีทานเป็นต้น อันที่จริงพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญทุกชาติที่ทรงได้กำเนิดเป็นมนุษย์ ต่างแต่เพียงว่าบางชาติทรงเน้นหนักไปในบางเรื่อง เช่น พระชาติที่เป็นสุวรรณสามดาบสทรงหนักไปทางเมตตาบารมีเป็นต้น เมื่อพระบารมีเต็มเปี่ยมแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเผยแผ่พระธรรมอันเป็นประโยชน์ไพศาลแก่ชาวโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ พระพุทธบารมีและพระพุทธานุภาพได้แผ่ปกคลุมไปยังโลกทั้งปวง ทำให้บุคคลผู้เลื่อมใสและปฏิบัติตามโดยชอบได้ปลดเปลื้องความทุกข์และประสบสุขแห่งชีวิตตามสมควรแก่กำลังแห่งการปฏิบัติ ข้าพเจ้ามีความสุขใจที่จะได้เห็นหนังสือเรื่องนี้พิมพ์ออกเป็นเล่ม หากบุญกุศลใดพึงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในการนี้ ขอพระพุทธบารมีพระพุทธานุภาพและบุญกุศลนั้นซึ่งข้าพเจ้าได้ทำแล้ว พึงอำนวยผลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบาง เพื่อจะได้มีโอกาสบำเพ็ญประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและแก่สังคมต่อไป เท่าที่กำลังและความสามารถยังมีอยู่ ขอพระพุทธานุภาพได้โปรดคุ้มครองให้การเผยแผ่ธรรมของชมรมกัลยาณธรรม ตั้งมั่นเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนา ด้วยความปรารถนาดีอย่างยิ่ง วศิน อินทสระ 13 กรกฎาคม 2555 ต่อไปนี้เป็นคำนำของชมรมกัลยาณธรรม ข้าพเจ้าได้ปรารภเรื่องขออนุญาตเลือกงานหนังสือในนิพนธ์ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เพื่อร่วมฉลองช่วงปีมหามงคลของชาวพุทธ ซึ่งชาวพุทธทั่วโลกมีความตื่นตัวที่จะร่วมกันปฏิบัติบูชาและจัดกิจกรรมต่างๆกันอาจจะช่วยจรรโลงส่งเสริมพระพุทธศาสนา เมื่อท่านอาจารย์ได้เลือกงานเขียนของท่านเรื่องพระพุทธบารมีในอดีตมาจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มเพื่ออุทิศเป็นพุทธบูชาในโอกาส 2,600 ปีแต่ปีตรัสรู้ดังกล่าวแล้ว ข้าพเจ้าจึงยินดียิ่ง ที่จะได้นำเพชรเม็ดงามแห่งธรรมทานดังกล่าวมาจัดพิมพ์แจกเป็นมหากุศลสองทาง คือทั้งได้ตามรอยพระบาทพระบรมศาสดา และตามรอยธรรมของครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างยิ่ง เราทราบดีว่าพระพุทธบารมีในอดีตหรือที่เรียกว่าพระเจ้าสิบชาติ กล่าวถึงในช่วงที่เป็นสิบพระชาติสำคัญที่ทรงบำเพ็ญบารมี เน้นหนักไปในด้านต่างๆล้วนน่าสนใจติดตามศึกษา เพราะเป็นที่มาขององค์พระสัพพัญญูผู้รู้แจ้งโลก ผู้เป็นพระโลกนาถที่นำพาปวงสัตว์ให้พ้นจากวังวนวัฏฏะ ถึงแม้ว่าในหนังสือนี้ท่านอาจารย์จะเขียนไว้ได้เพียง5 ชาติด้วยมีภารกิจมาก จึงไม่ได้เขียนต่ออีก5 ชาติที่เหลือ แต่ทุกเรื่องที่ท่านเรียบเรียงมาก็มีความงดงามสมบูรณ์อยู่ในตัวทั้งอรรถรสและสาระ อันจะเป็นพลังใจให้สาธุชนมีความมุ่งมั่นตามรอยพระบาทต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ชมรมกัลยาณธรรมขอน้อมถวายธรรมทานนี้เป็นพุทธบูชา และน้อมบูชาอาจริยคุณแด่ท่านอาจารย์วศิน อินทสระ ขอบุญกุศลแห่งการเผยแผ่ธรรมทานที่ท่านอาจารย์อุทิศเป็นพุทธบูชามาอย่างต่อเนื่อง รวมเข้ากับสายทานบุญกุศลที่พวกเราชาวชมรมกัลยาณธรรมได้ร่วมกระทำมา จงมาพิบาลคุ้มครองท่านอาจารย์ ให้เป็นผู้มีอาพาธน้อย อยู่สุขสงบสบายกายใจตลอดทุกวันคืน เพื่อเป็นแสงสว่างแห่งธรรมส่องสู่ใจมวลชนตราบกาลนาน ด้วยความเคารพอย่างสูง ทันตแพทย์หญิงอัชรากลิ่นสุวรรณประธานชมรมกัลยาณธรรม เรื่อง พระพุทธบารมีในอดีต เรื่องที่หนึ่งพระเตมี พระเนกขัมมบารมีพระเตมี วันหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณเชตวันวิหาร ภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมกันที่ธรรมสภา สนทนากันถึงเนกขัมมบารมีแห่งพระพุทธองค์ พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยทิพยโสตแล้วเสด็จมาสู่ธรรมสภาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ทิ้งราชสมบัติออกแสวงหาคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ในการนี้หาเป็นสิ่งอัศจรรย์ไม่ แต่สมัยเมื่อเรายังมีบารมีไม่แก่กล้า เพื่อบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนี้เราได้ละทิ้งราชสมบัติออกมาหาพิเนศกรมนั่นแล เป็นคุณอันน่าอัศจรรย์ยิ่งตรัสดังนี้แล้วทรงดุษณีอยู่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นทูลวิงวอนให้ทรงแสดงเรื่องในอดีตจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้ากาสิกราชครองราชสมบัติโดยธรรมในเมืองพาราณสี พระองค์ทรงมีพระสนมมากแต่นางเหล่านั้นไม่มีใครมีบุตรเลย ประชาชนพากันเดือดร้อนว่า จะไม่มีราชกุมารผู้สืบสันตติวงศ์จึงชวนกันมาประชุมที่พระลานหลวง ทูลเรื่องทั้งปวงให้พระราชาทรงทราบว่าการที่พวกเขามาประชุมกันนี้ก็ด้วยวิตกกังวลเรื่องผู้สืบสันตติวงศ์ขอพระองค์จงพิจารณาเถิด พระราชากาสิกราชทรงสดับแล้ว ทรงขอบใจราษฎรที่มีความจงรักภักดี และหวังดีต่อพระองค์และราชบัลลังก์ แล้วรับสั่งให้ประชุมมเหสีและสนมนารีทั้งปวง ขอให้ทุกพระองค์จงบำเพ็ญคุณความดีแล้วอธิษฐานปรารถนาบุตร หรือไหว้วอนเทพเจ้าขอให้ประทานบุตรให้ บรรดาสนมนารีเหล่านี้ มีพระนางพระองค์หนึ่งทรงนามจันทเทวี ผู้เป็นอัครมเหสีเลิศกว่าหญิงทั้งปวง พระนางทรงเป็นธิดาแห่งมัทราช ทรงสมบูรณ์ด้วยศีลาจารวัตรทั้งปวง พระนางสดับพระราชดำรัสของพระราชาแล้วก็ทรงรับเพื่อปฏิบัติตาม จึงทรงสมาทานอุโบสถในวันเพ็ญ เรื่องสรรพาภรณ์ทั้งปวงบรรทมเหนือพระยี่ผู้น้อย ทรงระลึกถึงแต่ศีลของพระองค์กระทำสัจจกิริยาว่า หากข้าพเจ้ารักษาศีลไม่ขาดขอบุตรจงมีแก่ข้าพเจ้า ธรรมดาคนดีมีศีลมีธรรมอันงาม เมื่อเดือดร้อนเทวดาย่อมพลอยเดือดร้อนด้วย ดังนั้นท้าวสักกะผู้เป็นใหญ่ในหมู่เทพ ทรงทราบความเดือดร้อนของพระนางจันทเทวีแล้วทรงประสงค์จะช่วยเหลือ ทรงใคร่ครวญถึงผู้ซึ่งเหมาะสม ได้มองเห็นพระโพธิสัตว์ จึงเสด็จไปเชิญพระโพธิสัตว์เทพบุตรให้ลงมาจุติในพระครรภ์ของพระนางจันทเทวี เพื่อบำเพ็ญบารมีให้เต็มเปี่ยมต่อไป พระโพธิสัตว์ก็ทรงรับปฏิญญาและเสด็จอุบัติณคโพธรแห่งพระนางจันทเทวี พระนางทรงทราบว่าตั้งพระครรภ์จึงทูลพระราชสวามีให้ทรงทราบ พระราชาทรงปีติโสมนัสเป็นล้นพ้น ทรงให้การประคบประหงมอย่างดียิ่ง เมื่อครบกำหนดแล้วพระนางก็ประสูติพระโอรสอันสมบูรณ์ด้วยบุญลักษณะอันอุดม วันนั้นฝนตกลงทั่วกาสิกรัฐ พระราชาพระราชทานนางนม64นาง ล้วนเป็นผู้มีลักษณะอันปราศจากโทษมีสูงนักเป็นต้น เพื่อให้ทารกปราศจากโทษด้วย สตรีที่สูงนักเมื่อทารกนั่งดื่มนมคอของทารกจะยืดยาวเกินไป สตรีที่ต่ำนักคอของทารกจักสั้น สตรีที่ผอมนักขาทั้งสองของทารกจักเสียดสีกัน สตรีที่อ้วนนักเท้าทั้งสองของทารกจักเพลีย สตรีที่ดำนักน้ำนมเย็นเกินไป สตรีที่ขาวนักน้ำนมร้อนเกินไป สตรีที่นมยานจมูกของทารกจักแบน สตรีเป็นโรคหืดน้ำนมเปรี้ยว สตรีเป็นโรคมองคร่อน้ำนมมีรสวิการต่างๆมีรสเผ็ดเป็นต้น พระราชาทรงกระทำราชูปถัมภ์แก่พระโอรสเป็นอย่างดี และพระราชทานพรแก่พระนางจันทเทวีอัครมเหสี พระนางทรงรับพรแล้วถวายคืนไว้ก่อน ในวันขนานพระนามพระราชาทรงให้ประกอบเป็นพิธีใหญ่ เชิญพราหมณ์ผู้รู้พยากรณ์พระลักษณะมาเลี้ยงอาหารที่พระราชวัง แล้วตรัสถามถึงอันตรายของพระโอรสว่ามีอะไรบ้าง หากมีจะได้หาวิธีกำจัดหรือหลีกเลี่ยงเสีย พราหมณ์ทั้งหลายดูพระลักษณะตามตำราพยากรณ์ศาสตร์แล้วทูลว่า พระราชโอรสไม่มีโทษใดๆเลย ทรงสมบูรณ์ด้วยบุญญลักษณะอันอุดมทรงสามารถเป็นราชาธิราชได้ พระเจ้ากาสีทรงสดับแล้วดีพระทัยขนานพระนามพระราชโอรสว่าเตมิยะกุมาร เพราะถือเอานิมิตว่าในวันประสูตินั้นมีฝนตกชุ่มชื้นทั่วแคว้นกาสี และเพราะเหตุที่พระราชกุมารนำความชุ่มชื่นเบิกบานพระทัยมาให้ ทั้งแก่พระองค์และประชาชนของพระองค์ทั้งปวง คราวหนึ่งนางสนมทั้งหลายตกแต่งพระกุมารอย่างดีแล้วนำขึ้นเฝ้าพระราชา บรมกษัตริย์ทอดพระเนตรพระปิโยรสแล้วทรงสวมกอดจุมพิษที่พระเศียร ให้ประทับบนพระเพลาเป็นที่รื่นรมอยู่ ขณะนั้นราชบุรุษนำโจร4 คนมาหน้าพระที่นั่ง พระราชาทรงวินิจฉัยตัดสินเรื่องเองรับสั่งให้ลงอาญาโจรเหล่านั้นโดยวิธีต่างๆกัน คือให้เฆี่ยนโจรคนหนึ่งพันทีด้วยหวายที่มีหนาม ให้เอาโซ่ตรวนจำโจรคนหนึ่งแล้วส่งเข้าเรือนจำ ให้เอาหอกแทงสรีระของโจรคนหนึ่ง และให้เอาหลาวเสียบโจรอีกคนหนึ่ง เตมิยะกุมารได้ทรงสดับพระดำรัสของพระราชบิดาดังนั้นทรงสะดุ้งเป็นอันมาก ทรงจินตนาการว่า โอ ราชสมบัติทำให้บุคคลต้องทำกรรมหนักถึงเพียงนี้เชียวหรือ กรรมนี้เป็นกรรมที่ทำให้บุคคลไปสู่สวรรค์มิได้เลยมีแต่จะดิ่งลงไปในนรก เมื่อพระราชกุมารบรรทมภายใต้เศวตฉัตร ทรงมองเห็นเศวตฉัตรเป็นสิ่งน่ากลัวเป็นสิ่งบังคับให้คนต้องทำบาป ทรงจินตนาการต่อไปว่าเรามาจากไหนหนอ ลำดับนั้นการระลึกชาติก็ปรากฏแก่พระองค์ พระองค์เคยเป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติณแคว้นกาสีเป็นเวลา20 ปี และต้องตกนรกชื่ออุสุธานรกถึง 80,000 ปีแล้วจึงไปเกิดณสุคติโลกสวรรค์ บัดนี้มาเกิดในเรือนหลวงอันเป็นดุจเรือนโจรนี้อีก หากครองราชสมบัติต่อไปก็จะต้องเวียนไปตกนรกอีก บัดนั้นสรีระกายและพระทัยของพระราชกุมารก็เหี่ยวแห้งเช่นดอกปทุมที่ถูกขยำ ทรงจินตนาการอยู่ว่า ไฉนหนอเราจะพ้นจากเรือนโจรนี้เสียได้ เมื่อทรงจินตนาการมากเข้าก็ทรงพบช่องทาง คือตั้งพระทัยจะทำใบ้หนวกและทำเป็นง่อยเปลี้ยเสียขา เพื่อคนทั้งหลายจะได้เห็นว่าพระองค์เป็นกาลกันนีไม่ควรแก่การครองราชสมบัติ ต้องไม่ประกาศความฉลาดรอบรู้ของตนเป็นอันขาด ตั้งแต่บัดนั้นมาพระโพธิสัตว์ก็ทรงอธิษฐานพระทัยว่า ไม่ใบ้ก็จะทำเหมือนใบ้ไม่หนวกก็จะทำเหมือนหนวก ไม่ง่อยเปลี้ยก็จะทำเหมือนง่อยเปลี้ย เมื่อกุมารอื่นๆผู้เป็นบริวารของพระองค์ร้องไห้อยากดื่มนมพระองค์ก็ไม่ทรงกันแสง ถูกทรมานให้อดนมวันหนึ่งบ้าง2 วันบ้างเพื่อให้ทรงกันแสงเหมือนเด็กอื่นแต่ก็ทรงอดทน ทรงอธิษฐานพระทัยมั่นคงว่าจะยอมตายดีกว่าทำลายความตั้งพระทัยอันเด็ดเดี่ยวนี้ พระองค์ทรงเกรงภัยในนรกมากกว่าภัยในโลกมนุษย์ พวกนางนมสงสัยเหลือประมาณว่าพระราชโอรสจะเป็นใบ้ง่อยเปรี้ยหรือไฉน แต่พิจารณาทั่วกายแล้วก็ลงความเห็นว่า มือเท้าของคนง่อยเปรี้ยไม่ใช่อย่างนี้ คางของคนใบ้ไม่ใช่อย่างนี้ ช่องหูของคนหนวกไม่เป็นอย่างนี้ พวกนางนมทั้งหลายก็ทดลองโดยให้อดนมอีกดูทีหรือว่าพระกุมารจะทรงกันแสงหรือไม่ แต่พระราชกุมารก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆเลยนอกจากนิ่งเฉย จนพระราชชนนีไม่อาจทนได้ก็ให้พระโอรสเสวยนมของพระนางเอง ต่อแต่นั้นมาพระราชกุมารถูกทดลองโดยการเอาขนมมาล่อเอาผลไม้มาล่อเอาของเล่นมาล่อ พวกเด็กอื่นๆซึ่งเป็นบริวารต่างก็แย่งกัน แต่เตมิยกุมารคงประทับนิ่งเฉยไม่ได้สนพระทัยเลย เพราะทรงดำริว่าของเหล่านี้เมื่อท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏได้บริโภคมาแล้วนับไม่ถ้วน หมู่อำมาตย์กราบทูลพระราชาว่า เด็กรุ่น5 ขวบย่อมกลัวไฟ ข้าพระองค์จะทดลองด้วยไฟ ดังนี้แล้วจึงปลูกเรือนใหญ่ที่พระลานหลวงมีประตูมากมาย ให้มุงด้วยใบตาลอัญเชิญพระโพธิสัตว์ให้ประทับนั่งท่ามกลางความแวดล้อมแห่งเด็กที่เป็นบริวารและจุดไฟขึ้นเผาบ้านเด็กทั้งหลายเห็นไฟไหม้ก็ตกใจกลัวพากันวิ่งหนี แต่พระโพธิสัตว์ทรงจินตนาการว่า ไฟนี้ร้อนน้อยนักเมื่อเทียบกับเพลิงในนรก จึงประทับนั่งเฉยไม่ได้ลุกขึ้น เมื่อเพลิงโหมเข้ามาใกล้ พวกอำมาตย์ราชบริพารทั้งหลายก็รีบไปอุ้มพาพระโพธิสัตว์ออกมาเสีย พระโพธิสัตว์ถูกทดลองโดยวิธีนี้เป็นเวลาถึง1 ปี แต่ไม่ทรงแสดงอาการพิรุธแต่ประการใด ต่อมาถูกทดลองโดยการปล่อยช้างซับมันให้พระโพธิสัตว์ประทับนั่งที่พระลานหลวง มีเด็กอื่นๆแวดล้อม ช้างนั้นบรรลือเสียงโกนจนาดเอางวงตีแผ่นดิน เด็กทั้งหลายเห็นดังนั้นก็พากันวิ่งหนี แต่พระโพธิสัตว์ทรงดำริว่าการตายเพราะช้างยังประเสริฐกว่าการไปตกนรก จึงประทับนิ่งเฉยไม่หวั่นไหว ช้างนั้นได้รับการฝึกฝนดีแล้ว เอางวงจับพระโพธิสัตว์เหมือนจับกำดอกไม้ แต่ไม่ทำอันตราย ราชบุรุษเห็นดังนั้นจึงไปช่วยรับด้วยอาการถนอม ต่อมาถูกทดลองด้วยงูด้วยมหรสพ มีการฟ้อนรำขับร้องเป็นต้น ด้วยสตราวุธด้วยการให้เป่าสังใต้ที่บรรทม ด้วยเสียงกลองด้วยประทีปโคมไฟด้วยแมลงวัน คือเอาอ้อยทาพระวรกายแห่งพระโพธิสัตว์เพื่อให้แมลงวันตอม ด้วยการไม่สงน้ำให้ไม่จัดให้ได้ลงบางคน แม้จมอยู่ในกองมูดคูดมีกลิ่นเหม็นคลุ้ง พระโพธิสัตว์ก็ทำประทับเฉย เตมิยะกุมารถูกทดลองนานาประการยิ่งกว่าที่กล่าวมาแล้วนี้ ได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมาก จนพระทัยแห่งสมเด็จพระราชชนนีหวั่นไหวปวดร้าวไม่อาจทนได้ จึงคอยช่วยเหลือและปลอบโยนว่า พ่อเตมีเอ่ย หากเจ้าไม่ใบ้ไม่หนวกไม่ง่อยเปลี้ยเสียขา ก็จงแสดงอาการตามปกติเช่นคนทั้งหลาย อย่าได้ทำใบ้ทำหนวกเลย แต่พระโพธิสัตว์มีพระทัยแน่วแน่เสียแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์มีพระชนมายุได้16 พรรษา พวกอมาตย์รวมทั้งพระชนกชนนีมีความคิดตรงกันว่า ธรรมดาบุรุษอายุขนาดนี้ย่อมพอใจในสตรีที่สวยงาม จึงปรารถนาทดลองด้วยสนมนารีผู้ทรงสิริโสภาค จึงจัดแจงอาบน้ำหอมอย่างดีให้พระโพธิสัตว์ และประดับประดาด้วยสรรพาภรณ์ ให้บรรทมบนพระยี่ผู้อันมีสิริ แล้วให้สนมนารีล้วนแต่จำเริญตาให้เข้ามาสู่ห้องบรรทม ร่ายรำยั่วยวนกวนกามกิเลส เข้าไปใกล้กระซิบว้าวอนด้วยคำหวาน เป็นเชิงเชิญชวนให้ร่วมอภิรมย์ แต่พระโพธิสัตว์ก็มั่นอยู่ในอุเบกขาธรรม หาได้หวั่นไหวด้วยวิสภาคารมอันน่าตื่นเต้นระทึกใจนั้นไม่ พระองค์ได้ก้าวล่วงพ้นอารมณ์อันเป็นวิสัยแห่งโลกียชนเสียแล้วเพราะการกลัวภัยในอบาย การทดลองต่างๆได้สิ้นสุดลงด้วยประการฉะนี้เป็นเวลานานถึง16 ปี บรมกษัตริย์กาสิกราชทรงร้อนพระทัยเป็นหนักหนา เรียกพราหมณ์ทั้งหลายมาตรัสถามความเก่าว่า ก่อนนี้เมื่อราชกุมารประสูติใหม่ๆท่านทั้งหลายทำนายว่า ราชกุมารนี้อุดมด้วยลักษณะแห่งผู้มีบุญทุกประการ แต่เวลา16 ปีได้พิสูจน์ให้เห็นว่า คำทำนายของท่านนั้นผิดโดยสิ้นเชิง โอรสของเราเป็นทั้งใบ้ทั้งหนวกทั้งง่อยเปลี้ยเสียขาเราจะทำประการใด พวกพราหมณ์ทั้งหลายกราบทูลว่าการใดๆที่พวกข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบหามีไม่ แต่ด้วยเกรงว่าพระองค์จะทรงโทมนัสเมื่อทรงทราบแต่เบื้องต้น ว่าพระโอรสของพระองค์จะเป็นเช่นนี้จึงไม่ได้ทูลความเป็นจริง โอรสของพระองค์นั้นเป็นกาลกันนีหากอยู่ในพระนครจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้น3ประการ คืออันตรายแห่งชีวิตอันตรายแห่งเศวตฉัตรอันตรายแห่งอัครมเหสี พระราชาทรงสดับดังนั้นหวั่นพระทัยตรัสถามว่า เราพึงทำอย่างไรต่อโอรส พวกพราหมณ์กราบทูลว่าต้องนำไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ ฝ่ายอัครมเหสีผู้เป็นพระราชชนนีได้ทรงทราบข่าวนี้ร้อนพระทัยยิ่งนัก จึงรีบเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ทูลอ้อนวอนไม่ให้ทรงปฏิบัติตามคำแนะนำของพราหมณ์ และทูลทวงถึงพรที่พระราชาได้เคยพระราชทานเมื่อประสูติพระโอรสใหม่ๆและพระนางถวายคืนไว้ บัดนี้เป็นโอกาสที่พระนางจะทูลขอพรนั้นแล้ว เมื่อพระราชาทรงอนุญาตจึงทูลขอราชสมบัติให้ราชโอรส แต่พระราชาไม่ทรงอนุญาตโดยทรงอ้างว่า เตมิยะกุมารไม่ใช่เป็นบุคคลสมบูรณ์ พระนางจันทเทวีอัครมเหสี พยายามอ้อนวอนขอราชสมบัติให้พระโอรสครองเพียง7 ปี แต่พระราชาไม่ทรงอนุญาต พระนางทูลขอเรื่อยมา6 ปี5 ปี1 ปีจนถึงขอให้พระโอรสครองราชย์เพียง7 วัน พระราชาทรงอนุญาตเพียง7 วัน เมื่อเป็นดังนี้ พระนางจันทเทวีจึงให้ตกแต่งพระโอรสเป็นพิเศษ แล้วให้เป่าประกาศไปทั่วพระนครว่า บัดนี้ราชสมบัติเป็นของเตมิยกุมาร ทรงให้ประดับนครอย่างสวยงาม ให้พระราชกุมารประทับนั่งบนคอช้าง ยกเศวตฉัตรขึ้นเหนือพระเศียรแห่งพระราชกุมารนั้นกระทำประทักษิณพระนคร เมื่อกลับแล้ว พระอัครมเหสีจึงว้าวอนพระราชโอรสว่า เตมิยะลูกรัก แม่ไม่เป็นอหลับอนอนพระเจ้า ขอเจ้าจงเห็นใจแม่เถิด16 ปีแล้วที่แม่ต้องร้องไห้ ดวงตาของแม่ฟกช้ำ หัวใจของแม่เหมือนจะแตกสลายเพราะความโศก แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนง่อยเปลี้ยไม่ใช่คนใบ้หรือหนวก เหตุไฉนลูกจึงทำเช่นนี้ เห็นใจแม่บ้าเถิดลูกรัก ขอลูกจงเดินจงพูด คิดว่าเพื่อความสุขของแม่ และเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของลูก พระนางเฝ้าวอนพระโอรสอยู่เช่นนี้เป็นเวลา5 วัน แต่ไม่ได้ผลอะไรเลย พระราชกุมารคงประพฤติพระองค์เหมือนเดิม เมื่อถึงวันที่6พระราชาตรัสเรียกนายสุนันทสารถีมารับสั่งว่า พรุ่งนี้เช้าให้จัดแจงรถเทียมม้าอวมงคล2 ตัว นำเจ้าชายเตมิยะไปฝังเสียณป่าช้าผีดิบ เมื่อฝังลงไปแล้ว ก่อนกลบดินให้เอาสันจอบทุบศีรษะให้ตาย พระนางจันทเทวีทรงทราบเรื่องนี้แล้วเศร้าโศกยิ่งนัก ประหนึ่งว่าพระทัยจะแตกทำลาย เสด็จไปหาพระราชปิโยรสแล้วตรัสว่า ลูกรัก พรุ่งนี้แล้วพระบิดาของลูกรับสั่งให้นำลูกไปฝังทั้งเป็นที่ป่าช้าผีดิบ ลูกจะต้องวายชนเป็นแน่แท้ พูดเถอะลูก หากลูกพูดเมื่อไรลูกก็จะไม่ถูกฝังทั้งเป็น แม่ก็จะมีความสุข ความหวังของคนทั้งปวงที่อยากได้รัชทายาทไว้สืบราชสมบัติก็จะเต็มเปี่ยม การพูดของลูกเพียงคำเดียวจะเป็นประโยชน์แก่คนทุกฝ่าย ตลอดถึงแคว้นกาสีของเราด้วย พระราชกุมารทรงทราบดังนั้นก็มีพระมนัสแช่มชื่น ทรงดำริว่า ความพยายามที่ข้าพเจ้าได้ทำมาถึง16 ปีแล้วนั้น จะสำเร็จสมตามความมุ่งหมายแล้วในวันพรุ่งนี้ เมื่อทรงจินตนาการเช่นนี้พระปีติก็เกิดขึ้นภายในพระกุมล พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้วเป็นวันแห่งความสุขของเรา เป็นวันที่เราจะได้ออกจากเรือนอันเป็นเสมือนเรือนโจร เช้าวันรุ่งขึ้น พระนางจันทเทวีให้พระโอรสอาบและดื่มตามความปรารถนา แล้วให้ประทับนั่งบนพระเพลา สวมกอดพระโอรสนั้นพิลาปรำพันนานาประการ แต่พระโพธิสัตว์หาได้หวั่นไหวไม่ ได้เวลา นายสุนันทสารถีก็นำรถเทียมม้ามาณพระตำหนักเข้าไปสู่ห้องอันมีสิริ ถวายบังคมพระอัครมเหสีแล้วกราบทูลว่า ขอพระแม่เจ้าอย่าได้กริ้วข้าพระบาทเลย ข้าพระบาทรับพระราชบัญชามา กราบทูลชนี้แล้วเอาหลังมือกันให้พระนางผู้สวมกอดพระโอรสอยู่หลีกไป อุ้มพระราชกุมารประหนึ่งกำดอกไม้ลงจากปราสาท ขณะนั้น พระนางจันทเทวีก็สยายพระเกศาค่อนพระสวง ทรงปริเทวนาการดังสนั่นอยู่กับหมู่นางสนมในปราสาทนั้น พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นพระราชมารดาทรงกันแสงก็ทรงโทมนัสตาม กริ่งว่าพระมารดาจักวายชนเพราะความโศกนั้น จึงมีพระประสงค์จะตรัสด้วยแต่เมื่อมาคำนึงว่า หากพูดออกไปความพยายามที่ทำมาตลอดเวลา16 ปีก็จะไร้ผล หาประโยชน์อันใดมิได้ ถ้าเราไม่พูดออกไปก็จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตัวเราเองแก่พระราชมารดาและแก่มหาชน คิดดังนี้จึงไม่ได้พูด แม้จะมีอาการโศกาดูลอยู่ก็ทรงอดกลั้นเสีย